Smart Life with หนูดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MET Listening Podcast ในรายการ Smart Life with หนูดี กับดิฉัน หนูดีวนิสาเรส และวันนี้เรามาพบกันใน episode ที่ 55 แล้วนะคะ กับหัวข้อนั่งนานเท่ากับตายเร็ว และเป็นการรีวิวหนังสือดีที่เขียนเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อนี้นะคะ เราเข้าไปฟังเนื้อหากันเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คิดว่าหลายๆคนค่ะ ต้องอยู่บ้านมากขึ้นแน่นอนเลยนะคะ เพราะเป็นช่วงที่มีการ work from home กันอย่างกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของพวกเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะคะ ที่พวกเราจะกลับไปวิ่งในสวนสาธารณะ กลับไป up and down นะคะ ในห้องยิมค่ะ หรือว่าเราจะกลับไปเจอเทรนเนอร์ของเราได้ หรือออกไปเต้นแอโรบิกนะคะ ในหมู่บ้านของเราร่วมกับเพื่อนๆ สมาชิกในหมู่บ้านของเราได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็ชีวิตของพวกเราก็ค่อนข้างจะต้องจำกัดอยู่ในที่ใครที่มันกันเลยนะทุกคน หนูดีก็เลยเอาจริงๆหนูดีด้วยแหละ หนูดีนะคะก็ไม่ได้ออกจากบ้านมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะคะ ก็ออกไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อออกไปฉีดวัคซีนโควิด-19 นั่นเองเนาะก็เดี๋ยว จะต้องคอยมาพูดคุยอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปค่ะ แต่ว่าหนูดีเนี่ยก็เลยก่อนช่วงล็อกดาวน์นะคะ รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ หนูดีมีโอกาสได้ไปที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ในเขตสยามสแควร์นั่นเองค่ะ ก็บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมากนะทุกคนสยามในอดีตของวัยรุ่นยุค 90s นะคะ วัยรุ่นยุค 90 อย่างพวกเราเนี่ยโหเมื่อก่อนสยามนี่ก็จะแบบคนเยอะมากเนาะคนก็จะแน่นนะคะ ก็แบบเป็นสถานที่ที่คึกคักมากหนล่าสุดที่หนูดีไปนะเพื่อนๆก็คือถือว่าเงียบเหงาเลยนะคะ เงียบเหงากันเลยทีเดียวนะคะ ไปกลางวันนี่คือเดินแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยฉันจะโดนผีหลอกหรือเปล่าเนาะแต่ว่าใดๆก็ตามค่ะ ที่ในสยามที่เป็นที่โปรดของหนูดีนะคะ ก็คือศูนย์หนังสือจุฬาค่ะ หนูดีก็เข้าไปเนาะแล้วก็ไปอัปเดตหนังสือที่เหมือนเขาตั้งโชว์ไว้นะคะ แต่แน่นอนนะคะ ก็หน้ากาก2ชั้นนะคะแอลกอฮอล์สเปรย์อะไรก็เต็มพกกันไปเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ดีก็ได้หนังสือมาค่ะนะคะ แล้วก็เล่มนี้ค่ะจริงๆเป็นเล่มที่บอกว่าเห็นหน้าปกแล้วแบบ โหชื่อโดนมากนะคะ นั่งนานเท่ากับตายเร็วนะคะ Sitting to Death จากเขียนโดยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สันธนีเครือขอนนะคะ เราต้องบอกว่าตอนที่หนูดีเห็นเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราซื้อเนี่ยจะคุ้มหรือไม่คุ้มเงินนะคะ เพราะว่าเอ๊ะ การนั่งเนี่ยมันจะมีอะไรที่เราเนี่ยอ่านกันได้เป็นหนังสือทั้งเล่มเลยเหรอ แล้วก็แต่จริงๆต้องบอกว่าซื้อมาแล้วคุ้มมากๆเลยค่ะ เล่มนี้วันนั้นดิก็ซื้อไป 225 บาทนะคะ แต่ว่าดิก็เอามาไลฟ์ค่ะ ที่ไลฟ์เสาร์อาทิตย์ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะ ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงกักตัวเนาะ ช่วงเดินทางไปไหนมาไหนไม่สะดวก หนูดีก็มีการที่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะคะ 10 โมงเช้าค่ะ หนูดีก็จะมาไลฟ์นะคะ รีวิวหนังสือแชร์ความรู้โชว์เมนูอาหาร เอาอาหารที่มีอยู่ในบ้านมาโชว์ให้ดูว่าในสัปดาห์นี้เรามีของสดของแห้งอะไรบ้างเนาะ ก็ถือว่าเหมือนกับสร้างครอบครัวใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากร่วมบรรยากาศสดๆ พูดคุยถามตอบสดๆนะคะ ก็ Facebook อัจฉริยะสร้างได้นะคะเสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้าเนาะตื่นมาเจอกัน แต่ต้องบอกว่าหนูดีเองเนี่ยสนับสนุนให้ลูกเพจทุกคนนะคะ เวลาที่ดูไลฟ์หนูดีนะ อย่านั่งดู ก็อยากจะให้แบบ ขัดห้องน้ำทำอาหารเล่นฮูลาฮูปนะคะ planking squatting ทำอะไรก็ได้ทำความสะอาดบ้านเนาะทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอ่ะไม่ได้นั่งนิ่งๆ เพราะดีก็ไม่ได้อยากให้ลูกเพจนะนั่งนิ่งๆ แบบโหครั้งละเป็นชั่วโมง เพื่อมาตั้งใจดูไลฟ์เราก็ถือว่าแค่เอาเสียงเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่างนั้นดีกว่า ทีนี้เนี่ยค่ะในวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะ นั่นแหละที่ดีคิดว่าคุ้มมากๆ แล้วจะต้องบอกว่าราคาที่หนูดีซื้อนะ 225 บาทนะเพื่อนๆ แต่ตอนไลฟ์อะลูกเพจหนูดีนะ มาพูดด้วยยังไงรู้ไหม โอ้เล่มนี้นะคะ น่าจะคุ้มเลยค่ะ 180 บาท หนูดีก็บอกลูกเพจว่าไม่ใช่ค่ะ ราคา 225 ลูกเพจก็เลยแปะลิงก์ให้ดูบอกคุณหนูดีเขาขายออนไลน์อะเขาลดราคาแบบเอ้าหนังสือออนไลน์ถูกกว่าตั้งเยอะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราออกจากบ้านไม่ได้ก็ซื้อหนังสือออนไลน์กันไปนะเพื่อนๆ เนาะอ่ะมาเดี๋ยวมาเข้าหัวข้อกันดีกว่าค่ะ หัวข้อของเรานะคะ ก็นั่งนานเท่ากับตายเร็ว แต่ว่าก่อนจะไปรีวิวในหนังสือนะดีก็อยากจะรีวิวในช่อง YouTube ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าความรู้ที่ฟรีและดีนะคะ มีอยู่มากมายในโลกของอินเทอร์เน็ตค่ะ ใครชอบฟังนะคะ TED Talk ค่ะ เข้าไปเลยค่ะช่อง YouTube นะคะของ TED Talk นะคะ เข้าไป search นะคะ ในคลิปที่มีชื่อว่า Active Sitting ค่ะ การนั่งแบบ active นะคะ นั่งแบบขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เฮ้ย มันเป็นยังไงเข้าไปดูได้เลยนะคะ ผู้ที่มาบรรยายนะคะ คลิปสั้นๆ แต่ได้ความรู้เยอะจริงๆนะคะ เป็นนายแพทย์นะคะ ชื่อนายแพทย์ Turner Osler ค่ะ ซึ่งก็เป็นคุณหมอนะคะ ที่เป็นหมอผ่าตัดนะคะ เกี่ยวกับกระดูกสันหลังโดยตรงเลยค่ะ และคุณหมอก็จะมาพูดว่าการนั่งของเราเนี่ยมันทำลายกระดูกสันหลังยังไง และเราควรนั่งในท่าไหนนะคะ เพื่อให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยค่ะ มันไม่เจ็บไม่ปวดมากจนเกินไปเนาะ อันนี้เราก็ขอ shout out ให้กับ TED Talk อันหนึ่งนะคะ Active Sitting นะคะ ดีมากๆเลย ทีนี้เนี่ยค่ะ ก็มาดูในหนังสือเล่มนี้ดีกว่าค่ะ จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะทุกคนผู้เขียนนะคะ ก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ ก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทนะคะ สาขากายภาพบำบัดคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็ระดับปริญญาเอกค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบาดวิทยาประยุกต์นะคะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ทีนี้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงผลกระทบของการนั่งนานนะคะหนูดีก็จะมาพูดสั้นๆให้ฟังนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพเนาะก็คือตัวผู้เขียนเนี่ยค่ะบอกว่ามันจะมีงานวิจัยที่พูดถึงว่าการนั่งนานเนี่ยมันสร้างความตึงเครียดให้กับกล้ามเนื้อของเรานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยค่ะมันกดทับในมุมที่มันผิดธรรมชาติไปด้วยค่ะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ้ยการนั่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผ่อนคลายแล้วมันไม่น่าจะทำลาย กระดูกสันหลังของเราหรือกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อศีรษะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนถ้าเราดูใน ข้อต่อแล้วก็กระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวหนังของเราเนี่ยที่ธรรมชาติสร้างมาเนี่ยข้อต่อเราเนี่ยมีหลายร้อยข้อต่อในร่างกาย รวมถึงกระดูกสันหลังของเราที่มันโค้งงอได้นะคะ เป็นท่อนๆๆๆนะคะ แล้วก็ตัวผิวหนังเราที่มันยืดหยุ่นสูงมากเนี่ยค่ะ ถ้าเราดูแล้วจริงๆเนี่ยร่างกายเราถูกสร้างมาขยับนะคะ ไม่ได้ถูกสร้างให้นั่งนิ่งๆ อย่างตัวหนูดีเองเนี่ยค่ะ ก็ต้องคอยใส่เป็นเหมือนนาฬิกาเขาเรียกว่านาฬิกาฉลาดนะคะ หรือว่า smart watch ก็หนูดีก็พยายามใส่แล้วก็คอยดูว่าวันนี้เราเดินมากจำนวนก้าวเนี่ยมากพอสำหรับร่างกายของเราหรือยังหรือก็เอาไว้เช็คตัวเองทุกวันเลยค่ะ รวมถึงเช็คคุณภาพการนอนหลับนะคะ ว่านอนหลับได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงด้วย เราต้องคอยอัปเดตตัวเองเป็นประจำเนาะเพราะว่าการอยู่บ้านเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราอยู่นิ่งมากจนเกินไปนะคะ เราไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ นั่งนานมีโรคเยอะกว่าเนี่ยค่ะ ผู้เขียนหนังสือเนี่ยค่ะพูดว่าเมื่อเทียบในการเวลานั่งน้อยๆนะคะ เช่นวันหนึ่งเรานั่งน้อยกว่า 4 ชั่วโมงต่อวันนะคะ กับการนั่งนานๆนะคะ ก็คือนั่งมากกว่า 8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยค่ะพบว่าเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่ไม่พึงประสงค์นะคะ การนั่งนานอาจทำให้เสี่ยงโรคอ้วน โรคเบาหวานประเภท 2 โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองหรือว่า stroke ค่ะ โรคมะเร็งบางชนิดนะคะ ซึ่งนำไปสู่อัตราการตายที่เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อภาวะหดหู่ซึมเศร้าได้อีกด้วยค่ะมีคลิปนะอีกอันนึงเป็นคลิปของ TED นะคะ แต่ว่าเป็น TED การ์ตูนนะคะ ก็เป็น TED Talk เนี่ยแหละ แต่เป็นฉบับเวอร์ชันที่เขามีอินโฟกราฟิกให้เราดูค่ะ เขาได้พูดว่าในอเมริกาเนี่ยก็มีคนนะคะที่เสียชีวิตค่ะ เกี่ยวข้องกับโรคเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการนั่งนานเกินไปแล้วส่งผลกระทบชิ่งกับสุขภาพในด้านอื่นๆเนี่ยเป็นประมาณ 9% เลยนะคะของการเสียชีวิตเลยนะประจำปี ก็เราต้องคอยเช็คตัวเองเนาะเพราะว่าเรามักจะคิดว่าการนั่งเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรอันตรายกับสุขภาพเลย แต่จริงๆเนี่ยค่ะเนื่องจากร่างกายมนุษย์มันถูกสร้างมาเคลื่อนไหวแบบวิ่งไล่จับสัตว์วิ่งหนีสัตว์ขุดอาหารปีนนู่นปีนนี่นะคะ เดินทางไกลเนี่ยมันก็เลยไม่เหมาะกับการอยู่นิ่งๆอ่ะทุกคนแล้วยิ่งอยู่นิ่งนานไปเนี่ยเลือดมันไม่ไหลเวียนด้วยนะคะ ก็ส่งผลให้สมองของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรด้วยทุกคน แล้วที่น่าเศร้าคือคนเราเนี่ยจะชอบนั่งนิ่งๆเพื่อใช้สมอง แต่หารู้ไหมว่าการนั่งนิ่งๆเนี่ยมันทำให้สมองไม่ค่อยแล่นนะคะ เพราะว่า blood flow หรือว่าการเคลื่อนไหวของเลือดเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองอะทุกคน ย้อนแย้งไหมอะย้อนแย้งมาก อีกทั้งการนั่งนานนะคะ ก็เป็นทำให้การเผาผลาญนะคะ ลดลงแล้วก็สะสมไขมันเพิ่มค่ะ สาเหตุหลักๆนะคะ ที่การนั่งเป็นฆาตกรเงียบก็คือ ระดับกิจกรรมทางกายของเราเนี่ยจะลดลง เมื่อเรานั่งระดับการเผาผลาญพลังงานจะลดลง ไขมันจะสะสมในปริมาณที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนในที่สุดร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น จนอาจเกิดโรคอ้วนได้ค่ะ และโรคอ้วนนี่เองนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังร้ายแรงพูดยากมา โรคไม่ติดต่อเรื้อรังร้ายแรง <laughs> ฝรั่งต้องแบบว่าฉันออกเสียงภาษาเธอไม่ได้นะคะ ใดๆก็ตามพูดภาษาอังกฤษกันบ้างดีกว่า มันก็คือโรค NCD นั่นเองนะคะ ที่โด่งดังหรือว่า non-communicable diseases ค่ะ โรคที่ไม่ติดต่อด้วยเชื้อโรค แต่ว่าสามารถร้ายแรงถึงขั้นฆ่าชีวิตผู้คนได้นะคะ แน่นอนนะคะ อันดับหนึ่งในอเมริกาค่ะ โรคหัวใจนะคะ ตามมาติดๆด้วยเบาหวานประเภท2นะคะ มะเร็งบางชนิดโรคที่เกี่ยวข้องกับความดันโลหิตต่างๆ นั่นเองนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรานั่งนานเนี่ยไม่ได้ทำให้อ้วนแล้วหุ่นไม่ดีอย่างเดียวนะ คือมันเสี่ยงโรคอื่นๆด้วยไง ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนจะบอกว่าแล้วทำไงดีจ๊ะ ก็อันนี้เลยค่ะ สิ่งที่หนูดีพบนะคะ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็พูดไว้นะคะ มีทั้งท่าออกกำลังท่าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าข้อที่1เนี่ย เวลาที่เรานั่งหนูดีอะค่ะ ก็จะเลือก ลุกนะคะ เป็นประจำเลยอะยกตัวอย่างนิดนึงการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยหลายๆชนิดของงานอะเราไม่ต้องนั่งนิ่งๆที่จะอยู่กับคีย์บอร์ด ยกตัวอย่างเช่นหนูดีมีช่อง YouTube ใช่ไหมคะ YouTube เนี่ยในฐานะที่เราเนี่ยมีหมวกหนึ่งคือเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ เป็น เจ้าของช่อง YouTube เนาะเราก็จะมีช่วงที่เราอะต้องนั่งลงอัดคลิป กับมีช่วงที่เราตรวจคลิปค่ะทุกคน คลิปหนึ่งเนี่ยก็จะยาวมัน 10 นาที 15 นาที 20 นาทีนะคะ การที่เราอะค่ะ ตรวจคลิปเนี่ยมันไม่ต้องนั่งพิมพ์อะไรไงทุกคน เมื่อก่อนดิจะนั่งตรวจคลิป แล้วก็แบบนั่งแล้วก็จ้องจ้องจ้อง ตอนนี้เนี่ยหลังจากศึกษาเรื่องโทษภัยของการนั่งมากขึ้น หนูดีก็จะเลือกที่โอเคนะ เก็บการนั่งไว้เฉพาะกิจกรรมที่ต้องนั่งเท่านั้น เช่น ต้องพิมพ์หนังสือ แต่ถ้าเป็นการตรวจงานนะคะ ก็จะลุกค่ะ เช่นหนูดีจะตรวจคลิปเนี่ยหนูดีก็จะเดินไปแล้วดีจะมีฮูลาฮูปอันนึง ก็จะเล่นฮูลาฮูปนะคะ ตรวจไปก็เล่นฮูลาฮูปไปค่ะ หรือบางทีนะคะ ก็จะยืนแกว่งแขนค่ะ บางทีเนี่ยทำโยคะเลยนะคะทำโยคะนะคะ บนเสื่อโยคะ แล้วก็ดูคลิปที่ต้องมีการซ่อมแซมไปเนาะ หรือว่าบางทีเราก็ทำ squat นะคะ บางทีเราก็ทำ planking ค่ะ หนูดีก็จะทำอย่างนี้แหละ คืออะไรที่ไม่ต้องนั่ง เราก็จะไม่นั่งค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เมื่อเราต้องนั่งค่ะ หนูดีก็จะคอยเตือนตัวเองนะคะ ให้มีการลุกค่ะ ลุกเป็นประจำนะคะ ทุกครึ่งชั่วโมงทุก 40 นาทีนะ ก็จะลุกขึ้นยืดเหยียดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็กลับมานั่งทำงานต่อ อาจจะลุกไปดื่มน้ำนะคะ เมื่อก่อนจะอยู่ที่ 50 นาที ตอนนี้เริ่มแก่นะคะ เอาสัก 30 นาที 40 นาทีก็ต้องลุกแล้วค่ะ ไม่สามารถดึงถึง 50 นาทีได้ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เพื่อนๆ หนูดีก็จะมีการปรับท่านั่งด้วยค่ะ เพราะว่าท่านั่งที่ถูกต้องนะคะ ที่ทำให้เราไม่เจ็บปวดหลังนะคะ ก็คือเราจะต้องไม่ชะโงกคอยื่นเข้าไปหา หน้าจอแล็ปท็อปของเรานะคะ แล้วก็เวลาที่เราวางแขนเพื่อที่จะพิมพ์ คีย์บอร์ดนะคะ เราจะต้องให้ข้อศอกของเราเมื่อทิ้งลงเนี่ย ตรงข้อศอกของเราอ่ะมันจะต้องทำมุมองศา 90 องศาหรือว่าตั้งฉากพอดีเลยค่ะ เหมือนเอาไม้ฉากเนี่ยยัดเข้าไป ในข้อศอกของเราได้เลยนะ ตรงมุมองศาข้อศอกค่ะ หนูดีก็จะคอยเช็คว่า เฮ้ย มือเราอ่ะจกสูงไปหรือเปล่านะคะ จนแบบข้อมือมันพับเนาะ หรือว่าโหคีย์บอร์ดมันเตี้ยไปนะคะ คือโต๊ะเตี้ยแต่ว่าเก้าอี้สูงเกินไปนะคะ จนแบบ ตัวองศาเนี่ยมันไม่ได้ 90 องศาเนาะ ก็จะคอยเช็คอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หนูดีพบว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ก็คือเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย หนูดีก็จะพยายาม คือทุกเช้าเนี่ยเราก็พยายามจัดเวลานะคะ เพื่อมานั่งวิปัสสนาของเราเนาะ แล้วก็หลังจากวิปัสสนาเนี่ยค่ะ หนูดีก็จะรีบนะคะ อาจจะออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วแต่ความสะดวกในวันนั้น ดีก็จะมีทั้งแบบใช้อุปกรณ์และไม่ใช้ จริงๆมันใช้เวลาไม่นานเลยทุกคน 20 30 40 นาทีแล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราสามารถจัดสรรเวลามาได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งอันเนี้ยมันก็สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูดีสังเกตตัวเองว่าถ้าหนูดีรอไปออกกำลังกายเคลื่อนไหวหรือว่าเดินลู่หรือเดินรอบบ้านเดินในสวนผักเนี่ยกลายเป็นช่วงเย็นมากเกินไปอ่ะ บางทีมันฝนตก บางทีมันขี้เกียจ บางทีมันหิวแล้วอยากกินอาหาร หรือบางทีทำงานติดพันเนาะ หนูดีก็เลยจะบังคับตัวเองนะคะว่าทุกเช้าเลยค่ะ ซึ่งเวลาตรงเนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับวินัยของเราเลย เพราะเราก็ต้องถามตัวเองเหมือนกันว่า ฉันมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงสำหรับชีวิตหรือคุณภาพชีวิตของเราไหมค่ะนะคะ และถ้าเราจัดตารางเวลาชีวิตของเราดีๆนะคะ เราก็สามารถนะดีคิดว่าแทบทุกคนนะคะจะสามารถหาเวลาแบบนั้นได้ เพราะว่าในวันหนึ่งๆอ่ะเราเอาเวลาไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ออกกำลังกายแล้วมันไม่มีประโยชน์หรือไม่ใช่เคลื่อนไหวเนี่ยเยอะมากสำหรับหนูดีเองเนี่ยก็ต้องยอมรับความผิดว่าบางทีเราก็อยากที่จะแบบไถมือถือบ้างอะไรบ้าง หนูดีก็ต้องคอยบอกตัวเองตลอดนะว่า หยุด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 ออกกำลังกายไปตั้งแต่ตอนเช้าเลยเคลื่อนไหวหรือเดินหรืออะไรนะคะ แล้วก็จนเนี่ยแล้วในระหว่างวันก็ต้องคอยมาทำเรื่อยๆหนูดีคิดว่านะไม่ใช้อุปกรณ์ก็ได้แล้วดีมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าตัวหนูดีอะพบว่าถ้ามีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆบางชนิดเนี่ยมันก็ช่วยสนุกขึ้นได้โดยเฉพาะตัวที่หนูดีรู้สึกว่าแบบถูกจริตมากคือฮูลาฮูปนะคะ มีทั้งอันเล็กอันใหญ่มาก แล้วก็ลองทำสลับกันไปมา อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะเพื่อนๆว่า หนังสือเนาะน่าสนใจมากนะคะ นั่งนานเท่ากับตายเร็วค่ะ แล้วก็มีการที่ฝรั่งบางคนก็เรียกว่า sitting is the new smoking นะคะ การนั่งเนี่ยก็เปรียบได้นะคะ กับการสูบบุหรี่เลยทีเดียว ซึ่งหนูดีว่ามันก็เปรียบโหดไปนิดนึงนะ แต่ก็ใดๆก็ตามกระแสตอนนี้ก็คือนั่งนานไม่ได้แล้วนะ นั่งนานมันไม่ in trend แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เพื่อนๆนะคะ ถือว่าอันนี้เนาะก็เป็น episode ที่เราอะมากระตุ้นแล้วก็มาเตือนนะคะ ไม่ได้พูดเตือนเพื่อนๆนะ เตือนตัวเองด้วยดีก็เตือนตัวเองด้วยนะว่า อย่านั่งนานเกินไป อย่าแช่ อย่าจ่อมค่ะ ขยับเขยื้อน up and down บ้างวันๆหนึ่งนะคะ มันจะได้แบบร่างกายมันจะได้มีการไหลเลือดลมไหลเวียนดีเนาะสมองสดใส ร่างกายแข็งแรง แล้วก็อารมณ์ก็ดีเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมติดตาม episode ถัดไปนะว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันนะคะสำหรับ episode นี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนจบ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสดใสกันทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ